กินไปเลย หม้ออย่างใหญ่ อืม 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 สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน เหยียบเข้าไป อ่า วันนี้หนูนาจะพามากินแกงเป๊ะ ทำแบบง่ายๆเลยเรียบง่ายเลยปรุงรสแบบว่าอีสานบ้านเฮาเลยแหละ อันนี้ข้างบ้านเขาให้มาผัดเผ็ดปลาไหลเป็นตาแซ่บ แต่หนูนาแอบชิมไปแล้วแซ่บแท้ๆเอามาจักหน่อยหนึ่ง นี่ แง้มแง้มจักหน่อยหนึ่ง อันเนี้ย อื้อหือ อื้อหือ ใส่ผักขะแยงด้วยกลิ่นหอมกุ้นเลยนะ ข้าวเหนียวแบบเร่งด่วน แช่แช่น้ำร้อนน้ำร้อนเดือดๆเลยนะสิบห้านาทีสิบ สิบห้านาทีนี่แหละ ถ้าอยากให้นุ่มมากก็จะประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ ล้างน้ำเปล่านึ่งเลยเพื่อนๆอร่อย มา มาแซ่บๆกันเลยจ้าหนูนาหิวตั้งนานแล้ว อยากกินข้าวเหนียวเลยแบบว่าไปซื้อข้าวเหนียวมาเลยแบบว่ากระทันหันแบบไม่ต้องแช่เนี่ยเพื่อนๆดู ร้อนๆเลยนะ ใส่ผ้าขาวบางด้วยเพราะว่า กัน อันนี้ เก็บความร้อนได้ดีใช่ไหม เพิ่นว่ากระติบงามบอ ซื้อมาจากชัยภูมิคือเก่า จำเบะ อืม อร่อยอ่ะ อันนี้ขิงนะเพื่อนๆขออนุญาต เอาละ
อิ่มแล้วเอาอะไรล่ะ
เอาอิ่มแล้วเหรอ
กินข้าวนะกินข้าวเหนียวข้างล่าง
สามีกินข้างล่างด้วยจ้ะกินกับคุณแม่คุณลูกคุณเต้าคุณพี่ หืม ผักกระแยงหอมมากเลยนะปั๊มเนาะ
อืมอร่อย ไอ้นิวกินเป็นต้นเลยอะผักกะแยง
อืม อร่อยเป็นเพื่อนใส่ผักกระแยงแซ่บ ฟันเสียวไม่น่ากินมะม่วงเลย อืม อืม กระเทียม อืม เหมือนปาก มีอะไรมั่ง หน่อไม้ ฟักทอง เห็ด ใบตู่ อืม ใบตู่ เห็ดนางฟ้าเอามาจากโคราชเด้อจ้ะ น้องชายเอามาให้ อืม แบบ อืม แซ่บ แซ่บมากอ่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยสุดยอดแล้วข้าวเหนียวนุ่มมากนะเพื่อนๆวิธีหนูนาหนูนาดูใน YouTube ไม่ได้เก่งดอก ผัดเผ็ดปลาไหลอ่ะ ฟักทองมันมาก เสียดายมีหน่อยโพด ใบมะกรูด กินไปเลย สมุนไพรล้วนๆนะจ๊ะ แซ่บ หนูนามัดผม เดี๋ยวบงามเนาะ โอ้ย แซ่บข้าวเหนียวว่ะนุ่ม อืมลูกโดด อืม หน่อไม้หวาน ต้มแป๊บเดียว อืม ผักขะแยงอืม หม้ออย่างใหญ่ ข้าวเหนียวแบบ พอดีมากอะ ตอนแรกหนูนางคิดว่ามันจะติดมือมากอะ คือดี ใบมะกรูด อืม ผักขะแยงผักอีตู อืม ย่อย ใส่ใบยะนาง ถ้าพับแบบอีสานคงจะดีเนี่ย หนูนาอาจจะแบบว่าไม่ค่อย เครื่องเทศแบบว่า เขาใส่เครื่องเทศแบบ เครื่องพริกแกงใต้บ่เนาะ เหมือนเหมือนแกงไตปลาเนาะพริกแกงอะฮะ
แกงใต้ขมิ้น
อืมขมิ้น เฮ็ดก็อร่อย ตึงละ ก็เหมือน ชอบชอบชอบ อันนี้มันค่ำแล้วเนาะ <laughs> ไม่อยากกินเยอะแซ่บไหมนี่ยังแซ่บอยู่เนี่ย ปิ้นหีบก่อน ห่อไว้ ลองดูดิว่า สูตรนี่คืออยู่ได้ พรุ่งนี้ก็ยังนิ่มอยู่ก็เลยลองลองดูใส่กระติบดู หนูนาเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า สวัสดี